วันนี้ตะลุยทุเรียนกันนะครับ เอาไม่เละเด้อ
ครับผม
เอาไม่เละ ทุเรียนเรียกว่า king of fruits นะครับ เป็นผลไม้ส่งออกของไทยนะครับ แล้วก็เวลากินทุเรียนก็ต้องกินคู่กับ แต่แน่น มังคุดนะครับ กินคู่กับมังคุด กินคู่กับมังคุดนะมันจะเป็น อันนึงคือ อันนึงเป็นความร้อนเป็นยาร้อนอันนึงเป็นยาเย็นนะครับ เดี๋ยวทิดแดนจะไปดูคลิป ภาพคลิปที่ทิดแดนเคยไปทุเรียนนะครับ ไปสวนทุเรียนมา แต่อันนี้คือ เป็นภาพ การซื้อทุเรียน ทุเรียนสมัยก่อนจะอยู่ทางตะวัน ออกนะครับระยองจันทบุรี แต่ปัจจุบันนี้อีสานก็มีหลายจังหวัดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นศรีสะเกษ หรือว่าปากช่องนะครับ จะพาไปชมทุเรียนที่ปากช่องนะครับ ไปลุยกันเลย อันนี้แกะแล้วไหมแกะเลยครับ
ครับผม
การแกะทุเรียนด้วยความชำนาญแทน ชื่ออะไรครับ ราคาชื่ออะไร
เจ๋งครับผม
ฮะ
เจ๋งครับ
ก็ไก่เหรอ
ครับผม
เก่งรถเก่งเหรอ
ครับผม
รถเก่ง รถเก่งขายตอนนี้ขายอยู่มุมไหนนะครับ
อยู่ตรงบ้านเกาะครับผม
อยู่บ้านเกาะเนาะ
หน้าแพลทินัมครับผม
ที่นั่น
ครับ
มีกี่พัน มีที่เราขายมีหมอนทองหมอนทองอย่างเดียวเนาะ
มีแต่หมอนทองครับผม ครับผม
โอเคนะครับ คุณเพชรรถเก่งนะครับเราขายอยู่ที่นี่นะ อย่าลืมแวะมานะครับหน้าแพลทินัมนะครับถ้ามาในเมืองโคราช ขอบคุณสำหรับการติดตามชมรายการทิดแดนบ้านทุ่งนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ ชอบกดแชร์ให้ด้วยนะครับเรื่องทุเรียนนะครับ หมดแล้วเนาะโอเคครับเห็นไหมครับทุเรียนกำลังน่าทานนะครับ
ครับผม
ไม่แข็งมากแล้วก็ไม่นิ่มมากนะครับกำลังพอดีพอดีนะครับเดี๋ยวติดตามกันเลยนะครับขอบคุณครับ